หน้าแบบนี้ที่เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
อ่าเป็นแบบนี้เนาะ
อ่า
สวัสดี
โอ
แล้วก็
ครับได้ยิน
เค
ไฟหลังก็จะเป็นแบบโคมพิเศษเนาะ
ไหมเอ่ย ตอนนี้ผมต้องใช้เสียงค่อนข้างเยอะ
ครับผม
ซึ่งแบบนี้มันก็จะสวยอยู่แล้ว
หน่อยนะครับเนื่องจาก มันมีเพลงอยู่ข้างๆเป็นเพลงลิขสิทธิ์นะครับเพราะเพราะฉะนั้นผมต้องพูดเยอะๆ
แล้วก็อย่างข้างในที่เราเห็นกันอะพี่พี่ อ่าอันนี้จะเป็น ตัวเกียร์ออโต้
เพราะไม่
ครับ
ตัวเกียร์ S เนี่ย
พูดแล้วมันจะเกิดเขาเรียกว่าลิขสิทธิ์นะฮะตามมา
ที่อยู่ข้างหลัง
ครับ
อ่านะครับอันนั้นน่ะตอนนี้เห็นว่าคนถามหากันเยอะมากสาย
เพราะฉะนั้นเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะ
ครับ
วันนี้พามาดูของแปลกอีก
ซิ่งนะครับ
เออ
หนึ่ง
แล้วตอนนี้มีแล้วผมเชื่อว่าเดี๋ยวอีกไม่นานเราจะเห็นตัวนั้นออกมาวิ่งออกมาแต่งกันเยอะมาก
หนึ่งอย่างนะหนึ่งหนึ่งอย่างคืออะไรของแปลก ก็คือเรื่องของ
อ๋อเหรอ
หนึ่งจุดเก้า
เออเออเออน่าสนใจน่าสนใจโอ้
ที่ดีไซน์
อันนี้ภายในภายในทำอะไรไหมพี่
ล้ำสมัย มีอะไรแปลกๆให้ดูอีกเยอะ
ภายในยังเดิมๆอยู่ครับ
อืม
เป็นไงครับเสียงชัดเจนหรือเปล่าตอบด้วยนะฮะตอนนี้ก็ต้องขอเรียกว่า
ภายในเดิมๆขอดูได้ไหมฮะ โอเค ก็จะมีเปลี่ยนกระจกมองข้างเป็นคลาสแควร์เนาะเป็นคลาสแควร์นะฮะ
กล่าวสวัสดี มิตรรักแฟนเพลงไทยเรสซิ่งสวัสดีครับ
โอเคนะฮะแล้วก็ เข้าไปดูด้านใน
ก็วันนี้มาดูในงานอีกงานหนึ่งของที่เขาจัดขึ้นแต่พอดี
นี่ก็เดิมๆจริงๆผมขออนุญาตนั่งได้ไหมพี่ นี
พอดีพอ่ดีเราเห็นอยู่หนึ่งคันคือ
ว้าว
หนึ่งจุดเก้า คันนี้ขออนุญาตเชิญเจ้าของนะครับ
ก็ประมาณนี้ก็ธรรมดา
แล้ว
สวัสดีครับ
ครับ
เวลารถแข่งภายในเหมือนแบบนี้ไหมพี่
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับผม
ใกล้เคียงครับเพราะจริงอย่างที่บอกไปว่านี่เป็นการแข่งขันสำหรับวันเอสครับก็จะ
สวัสดีครับผม รถครับรถทีบาร์
ฮะ
ไม่มีการปรับแต่งอะไรมากมาย
เป็นเจ้าของรถคันนี้
ครับผม
แต่ภายในเนี่ยคือทำทะลุหมด
ถามกันเลย แน่นอนเราเห็นครั้งแรกปุ๊บเรารู้เลยว่าของแพงทั้งคัน
การแต่ง roll bar สวยงามมากแล้วก็เบาะก็จะเป็นแบบ
ครับ
full bucket seat
หมดไปเท่าไหร่อันดับแรก
ในฝั่งคนคนขับ
สองล้านครับ
ส่วนในฝั่งคนก็ถูกพื้นเดิม
แต่งไปสองล้านหนึ่งจุดเก้า Gen สี่
นะครับแล้วก็พวงมาลัย
ครับ
เดี๋ยว
ครับ
แล้วก็มี belt หกจุดนะ
ชิ้นแรกที่แต่ง
อืม
ครับประมาณนี้
ชิ้นแรกที่แต่งล้อครับ
สงสัยเดี๋ยวว่างๆต้องต้องไปดูกัน
ล้อหมดไปเท่าไหร่ครับ
ดีมาอยากให้มา
ล้อหมดไปแสน
มาไหมมาไหม พาสาวๆมาด้วยนะมา
แสนปลายๆครับล้อยางล้อล้อบวกยาง
แสนปลายๆ ล้อบวกยางและเบรก
โดยคร่าวๆประมาณนี้
ครับผม
เบรกสองแสนต้นๆครับ
นะครับนี่คือหมายเลขสองของเราน้อง
เบรกสองแสนต้น
ครับ
ตูนแพนด้าซิ่ง
ๆแล้ว
นะครับที่จริงคันนี้ก็ดูเรียบๆนะ
ต่อมาเป็นอะไรต่อครับเบาะ
ไม่ได้หวือหวาแต่จริงมันดูมีอะไร
ต่อมาก็เป็นเบาะครับ
ใช่ไหมพี่เอ็ม
จริงๆมันมันมันดูลงลงตัวด้วยการจัดทรง
เบาะคู่ใน
ครับ
ของเขานะเท่าที่ผมมองด้วยด้วย
เป็นเลคาโล
ครับ
ตาเปล่าเนี่ยผม
เท่าไหร่ครับ
เห็นวัยรุ่นแต่ละคน
เบาะคู่นี้แสนหนึ่งครับ
ครับ
พอผมโพสต์แบบ
แสนหนึ่ง
ครับ
รถประมาณนี้ไปเนี่ยชอบมาก
คู่แสน Defi ข้างใน
อ๋อ
อ่าไม่ต้องเยอะแค่เป็นทรงแค่เนี้ยวัยรุ่นชอบแล้ว
ก็จบแล้วอ่ะ
Defi เท่าไหร่ครับ
เอหนึ่งตัวนี้อยู่ประมาณหกหมื่นครับ
ซึ่งจริงๆมันอาจจะเกี่ยวกับไหมว่าเพราะว่าเด็กวัยรุ่นสมัยนี้อาจจะรู้สึกว่าการจัดทรงหรือว่าแต่ง
หกหมื่นใช่ไหมครับ
ครับ
แบบนี้มันทำให้เขา
มีจออีก
มาทำได้
อ่าจอเอ เอ็ม ไอนี่อยู่ห้าหมื่นกว่าบาทครับ
ง่ายและเป็นต้นแบบที่ดีให้กับเขาได้
จอเอ็มห้าหมื่น
ถูกต้องไหม
ถังในตัดข้างหลัง
เกิดสมมติผมอยากจะตามเนี่ยเกิดสมมติมาสองล้านเนี่ย
ถังนี่ น่าจะอยู่ถังที่ประมาณห้าหมื่นกว่าบาทครับ
ผมก็ตามยากอยู่นะฮะ
ห้าหมื่น
ลำบากใจเลยทีเดียว
สมมติในกระเป๋าตังค์มีสองร้อยห้า
ถังละ
ถังละห้าหมื่น
สิบเนี่ย
ครับ
จะตามไปสองล้านก็เหนื่อยใจเหมือนกัน
โอ้โห แต่เราบอกเลยว่าเราชอบเบรกหลังมาก
ต้องขายบ้านขายรถ
ครับ
นะฮะขายตัวกันเลยทีเดียว
ชอบเบรกหลังชอบเบรกหลังนะ
นะครับผมเอาขอบคุณมากเลยนะตูนครับขอบคุณครับ
นี่ แบมโบ้ชุดใหญ่
โอเคเอางั้นผมขยับไปต่อแล้วกัน
ใส่เบรกมือด้วย
ครับ
ใส่ที่จับเบรกมือด้วย
โอ้โหยืนยืน
อารมณ์เหมือนเอาผาด
ยืนหล่อเลย
ฮะ
อารมณ์จะเหมือนเอาผาด
คืออย่างนี้
จะ
ทำไมบอกตรงครับทอมครับ
อารมณ์เหมือนรถซุปเปอร์คาร์
ใช่
คันนี้เนี่ยไม่ต้องพูดอะไรกันมาก
ต้องบอกเลย
ครับ
รับประกันแรงแน่นอน
ระบบอนุกรมเทอร์โบคู่
จริงเปล่าโอ้โหดูไม่
ครับผม
แต่
เชื่อหรอกหน้ารถแล้วเนี่ย
อยากให้เพื่อนๆได้ดูนะอนุกรมคู่คืออะไร
เป็นอาการที่ไหนสักที่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวถูกไหมฮะเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ หาอยู่อย่างหนึ่ง
เดี๋ยว แรงนี่ไม่ได้เทอร์โบใหญ่
ผมนึกว่ายิงสด
ไม่ได้กล่องจูนอะไรมา
มาดูใกล้ๆครับ
ที่นี่มันสามร้อยพลังกุมาร
หาอินเตอร์เจอไหม
รถไหน
อินเตอร์เจอหรือเปล่า
ครับแนะนำตัวเองครับพี่ฮะ
ต้องถามว่าอินเตอร์อินเตอร์เจอไหมใครหาอินเตอร์เจอมั่ง
บอกว่าอะไรฮะ
ครับอันนี้
ไม่ไม่เห็นใช่ไหม
อ๋อ นี่คือเจิมเพราะอยากให้แรงหรือเพราะอะไรฮะ
ไม่มีไม่ไม่มีใครหาเห็นครับถ้าไม่บอก
ให้ปลอดภัยครับผม
ถ้าไม่บอกจะหาไม่เห็นนะครับ
โอ้โห เดี๋ยวว่าโจขับเละเทะมากเลยเหรอแกขับเร็วมากเลยใช่ไหมเนี่ย
นี่คือ
ไม่ไม่ครับปกติ
ออก ปั่น
เอาความปลอดภัย
ปั่นใบหลัง
อ่าปันปันปันใบแรกครับเข้า
อ๋อคุณค่าทาง
ปั่น
ใบสอง
จิตใจ
ปั่นใบแรก
แนะนำตัวหน่อยได้ไหมฮะชื่อ
ครับเข้า
เข้าใบสอง
อะไรครับ
ครับ
เอกครับผม
ใบสองปั่น
เอ้าแต่บ้านเดียวกัน
นี่ออก
อ๋อออกนี่
กลับบ้านเลยกลับบ้านเลย
เอานี่นี่คือท่อไอเสียครับ
ท่อไอเสีย
กลับไปด้วย
ครับ
โอเคได้เลย
ท่อไอเสียไอเสียออก
เดี๋ยว
อ่ะ
พี่
แล้วทีนี้
ติดรถเข้ากลับบ้านได้ไง
หาท่ออินเตอร์เจอไหม
ว่าโชว์คันนี้คือหนึ่งจุดเก้าอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
อินเตอร์หาไม่เจอใช่ไหม
ไม่ทำเลยเฮ้ยกูถามทำไมไม่ได้ดูก็รู้แล้วจริงป่ะ
ผมบอกเลยหาอินเตอร์กันไม่เจอ
ใช่ครับผม
เดิมเดิมเออ
แต่อีกอันหนึ่ง เสื้อเป็น billet
มีรีโมท remap กล่องไหมที่เรา
ฝา billet
ไม่มีครับไม่มีครับ
ซิ่งเราต้องตื้อหน่อย
ฝาซี
ไม่มีครับ
เอ็น ซี
ไม่เหรอ
ใช่ครับ
ฝา ซี เอ็น ซีนะครับ
รอทำไมฮะ
ต้องบอกเลยฝาซี
มันต้องมีของดีดิ
เอ็นซี
ไม่อย่างนั้นไม่เข้ามาสู่รอบนี้แน่นอน
โดยเม้งซัง
เม้งซังไทยแลนด์ครับ
พี่เอกทำอะไรบ้างคุณทำอะไรบ้างครับ
แต่ ณตอนนี้
เอ่อก็แต่งภายนอกครับผมทั่วไป
หม้อน้ำ
ก็
ครับ
แผงแอร์
แม็กนะฮะแล้วก็มีดิฟฟี่อะไรพวก
เอ่อ
อินเตอร์
นี้ครับแต่งภายนอกทั่วไปครับ
อินเตอร์
อุปกรณ์
อ๋อมีแม็กอ่ะก็คือจะเห็นอยู่แล้วตรงนี้แม็กเนาะ
หายไปหมด
จัดตรงครับผม
เป็นของเท่าไหร่ฮะ
อุปกรณ์ที่มันไม่
อันนี้
หาย
เกี่ยว
ของเลนโต้ครับ
ไปหมด
อุปกรณ์ทั้งหมดที่มันอยู่
แท็กเลนโต้แท้
เป็นเลนโซ่เนาะ
บริเวณเนี้ยก็คือจะไม่มีเลย
ครับผม
เป็นไซส์ขนาดขอบ
แม้กระทั่งกระบอกเติมน้ำก็ไม่มี
สิบแปดครับผม
กระบอกเติมน้ำก็ไม่มี
ไม่มีเลยครับ
ครับผม
แต่ผมแนะนำอีกอันหนึ่ง
โอเคอันนี้นะฮะขอบสิบแปดนะ
ครับ
สายโชว์ไนตัสต้องมี
ฮะรับด้วยยางสองสี่ห้า
ครับ
แต่นี่ประหลาดกว่าชาวบ้านเขาหน่อยหนึ่ง
สี่ห้าสิบแปดโอเค
ครับฉีดสามร้อย
นะครับ
เปิดเปิดเปิดโชว์นิดนึงเปิดโชว์นิดนึงอ่า
ทรงนี้มันจะเป็นมาตรฐานอยู่แล้วสังเกตได้
ครับ
เปิดโชว์นิดนึง
เลยนะถ้าเกิดรถซิ่งบ้านเราจะเป็นทรงนี้เลย
เปิดโชว์นิดนึงนะฮะ
ประมาณนี้
นะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นแถวทำจาก
สวัสดีสามพันหนึ่งร้อย user นะครับที่เข้ามาดูนะครับ
เคเอ็มเนาะ
ใช่ครับผม
ใช่ไหมอันนี้โหลดเท่าไหร่ครับ
ต้องบอกเลยว่า โหดร้ายจริงๆกับสาย
หน้าสองหลังสี่ครับผม
หน้าสองหลังสี่
นี้อ่ะเดี๋ยว
ครับผม
สไตล์นี้อยู่แล้วใช้กล่องโหลดเอา
เราเปิดโชว์กันนิดนึงครับโทษนะครับพี่
ใช่ครับ
ถูกไหมเราไม่ได้
อ่าครับผมนี่
ใส่โช้คหลังครับ
ย้ายอะไร
เราชอบตรงเนี้ย
Profender
อ๋อ Profender
โอเฟนเดอร์โอเค
แสดงว่าคันนี้มีดินช่วงล่าง
มีช่วงล่างมีช่วงล่าง
มีดินช่วงล่างส่วนภายในเป็นไงบ้างครับ
อ่าอ่ะผมขอดูนิดนึงแต่เขาติดฟิล์มดำมากเลยอ่ะ
มันกระดุกกระดิกได้
คุณจะไม่ให้ใครเห็นข้างในเลยเหรอฮะ
มันกระดุกกระดิกได้
อันนี้พอมอง
โอ้โหโคตรไอเดียเลย
อ๋อพอเห็น
ครับผม
อ่ะพอพอพอ
เฮ้ยหัวเกียร์นี่โอ้โหนี่หัวเกียร์นี่มันต้องมีประมาณสักหมื่นหมื่นสองหมื่นไหมเนี่ย
บอกนิดนึง
เก้าร้อยกว่าบาทครับ
เท่าไหร่นะ
ผมมีอีกหนึ่ง
เก้าร้อยกว่าบาท
ไม่แต่บิวบิวบิวก่อนบิวนิดนึง
ไอเดีย ทำไมไม่ติดหลอดไฟไว้เล็กๆอ่ะแอล
จะดูจากทรงแล้วเป็นงานไทเทเนียมอะไรอย่างนี้เนาะ
อี ดี อ่ะ
อันนี้อันนี้
ไอรอนบาร์ครับผม
ไทเทเนียมไงไทเทเนียมมา
คืองานงานงานนี้มันเป็นงานแรกเลยครับที่ที่
ใช่
อ๋
ที่ออกมาแล้ว
อ
มีแซดดี
เพิ่งจะเสร็จ
หนึ่งตัว
ก็คือรอเก็บรายละเอียดว่าจะเพิ่มเติมอะไรอีก
จริงๆเป็นคนโอ้โหนี่พระนี่พระเห็นไหม
อ๋อรอเพิ่มเติมใช่ไหม
ครับ
อ่า
นี่คุณใส่ชุดโมนะฮะ
แต่สุดยอดมาก แต่ที่สำคัญอย่างที่บอกแหละใครหาหม้อน้ำแผงแอร์
ส่งพี่ก็ไม่น่านะ
หน้าไม่ทำ
อินเตอร์
โมอ่ะ
โอ้
สรุปรู้ไหมว่ามันอยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนครับ
ที่จริงๆผมกำลังมองว่าคันนี้ดูเรียบมากเลย
มากเลยครับ
อินเตอร์จะอยู่ด้านล่างครับ
ไม่ไม่หวือหวา
ล่าง
อยู่ใต้ท้องรถ
แต่มาดูลงตัว
อ่าอยู่ใต้ท้องครับ
ใช่ครับ
นี่
จบแค่นี้เลย
นี่อยู่มุมนี้
ใช่จะบอกว่าอีซูซุจริงๆแล้วถึงเมื่อก่อนก็สวยอยู่แล้ว
อยู่ข้างใน นู่นน่ะเห็นป่ะเห็นแผงป่ะ
ทอมดูเต็มนะเนี่ย
เห็นแผงนะ
แน่นอนเชียบ
โอ้โหของจริงครับ
เชียบผมชอบมากหันมาพี่เก่งบอก
เป็นไงล่ะ สุดยอด
very good
แอร์เย็นไหม
very good
แอร์เย็นปกติครับ
โอเคประมาณนี้หมายเลขสาม
แอร์เย็นปกติ
ครับ
ขอบคุณพี่เอกนะครับขอบคุณด้วยนะ
ครับผม
ชิ้นแรกที่แต่งเลยส่วนใหญ่จะแต่งอะไร
ครับ มาถึงต่อไปคันที่สี่ครับ
ชิ้นแรกที่แต่งส่วนใหญ่แต่งอะไรเปลี่ยนล้อครับ
พี่เอ็ม
เปลี่ยนล้อก่อนอ่ะวัยรุ่น
ใช่
step วัยรุ่นคือเปลี่ยนล้อ
พี่เอ็มครับ
ใช่เปลี่ยนล้อจัดทรง
จัดทรง
ผมอยากรู้จริงๆว่าคัน
ครับ
อันนี้จะมีโป่งเล็ก
นี้เนี่ยมันมีดีอย่างไรเมื่อกี้พี่
อ่าครับ
ๆยางไซส์ขนาดสิบแปด
เอกเขาก็จัดเต็มมาแล้วสำหรับหมายเลขสามมาแบบคลี
เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่
ล้อเป็นขอบยี่สิบครับ
นๆเรียบๆ แต่ห้องเครื่องคันนี้ก็
โอ้ยี่สิบเลยเหรอโอ้
ครับ
ดูมีอะไรอยู่บ้าง
ย
อ่าคันนี้มีตกแต่งนิดหน่อยครับ
เพิ่งเห็นนะว่าล้อยี่สิบ
ครับผม
ก็เดี๋ยวเจอเจ้าของก่อนสวัสดีครับ
โอ้โหใช้ยางแพงด้วย
เชิญ
ล้อยี่สิบ
แนะนำตัวก่อนพี่
มีแต่คนมีส่วนมากจะถามเรื่องเรื่องยาง
ยางแพง
มาจากนวนคร
ยางเท่าไหร่นะ
นะครับคันนี้เนี่ยเท่าที่ผมเห็นนะ
หมายถึงไซส์
อ่า
ความเท่ของเขาคือการที่มันเป็นไฮแลนเดอร์คือตัวสูง
อ่าหน้าสองแปดห้าสามห้าครับ
โอ้โห
หลังสามหนึ่งห้าสามสิบครับ
นะครับ อันนี้ไปจัดทรงมาเรียบร้อย
ใช้ชุดใหญ่เลย
ครับ
อันนี้โหลดหน้าโหลดหลังเท่าไหร่พี่
แค่เจอเบรก Brembo ไปก็ร้องอาร์คแล้ว
หน้าสามหลังสามอันนี้ตอนที่โหลดเท่าไหร่
เบรกชุดหน้าเท่าไหร่นะ
เบรกหน้าหลังมันสองแสนสองแสนต้นๆครับ
เบรกหน้าหลังสองแสนแต่ได้ข่าวว่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่ราคาสองล้านบาท
คุณรถไม่ได้ไม่ได้แต่งทีเดียวหมด
ไม่ได้แต่งทีเดียวหมดครับก็คือเรามีเงินเราก็ไปให้เขาทีหนึ่งมีเงินเราก็ไปให้เขาทีหนึ่งคือไม่ได้
อ๋อ เดี๋ยว
อ๋อ
มีเงินแบบว่าทำสองล้านมีเงินสองล้านไปให้เขาเลยไม่ไม่ไม่ได้ใช่อย่างนั้น
เดี๋ยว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 ผมขอขยี้นี่เลยว่า
ค่อยๆแต่ง
คันแรกอะแต่ง
ค่อยๆทำครับ
ทำไปเรื่อยๆ
สองล้านคือสองล้านบาท
ใช่เพราะเพราะรถตัวนี้ออกมาตั้งแต่วันเปิดตัว
ส่วนคันนี้แต่งสองล้าน คือร้าน
อ่า
เพิ่งจะเสร็จเมื่อวานเนี่ยครับ
ของ
อ่า
ร้านโนเจ็กร้านหนึ่ง
เพิ่งเสร็จเมื่อวาน
ครับ
จะบ้าหรือไง
แต่งไปเรื่อยๆ
แต่งไปเรื่อยๆครับ
แต่งไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
นี่คืออีกหนึ่งประเด็น
ครับ
แล้วแล้วที่สำคัญต้องบอกนิดนึงว่า
ยอมยอมเขายอม
ฝาน้ำมันเครื่อง
ครับ
นะครับร้านแรกก็คือ
หาเจอไหม
เนินเทอร์โบ
เพื่อนๆทางบ้านหาเจอไหมครับ สามพันห้าร้อย user เนี่ยหาเจอหรือเปล่า
เดิมครับผมเพื่อที่ว่า
ฝาน้ำมันเครื่องอยู่ไหน
เครื่องที่มาอีซูซุเนี่ย
เป็นการ service ที่โคตรลำบากเลยผมบอกตรงแต่มันก็ไม่ลำบากมากเพราะมันเป็นหก
น็อตสี่ตัวครับ
น็อตสี่ตัวหกเหลี่ยม
คือประเด็นคือตรงเนี้ย
อ๋อคือพูดง่ายๆว่า
รถเรามันเป็นรถรถรถโชว์
ของเดิมที่เป็นข้อรางข้อเดิมอะไรต่างๆเนี่ยเอาออก
อ่า
สามเดือนสี่เดือนถึงจะถ่ายทีน้ำมันเครื่อง
เปลี่ยนเป็นท่อที่มันไทเทเนียม
อ่า
เราก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้แบบถอดบ่อย
เป็นอะไรอย่างนี้เพิ่มเติมเข้าไป ทำให้มันรู้สึกดูมีอะไรมากขึ้น
เอาถามตรงแต่งขนาดนี้วิ่งจริงได้ปะ
แต่จริงๆแล้วก็ยังคงคอนเซ็ปต์เดิมของเขาอยู่
วิ่งจริงได้ครับผมย้ำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ารถคันนี้วิ่งจริงได้ครับ
ไม่ได้เปลี่ยนแปลงหรือดัดแปลงอะไร
มาจากไหน
ไม่ได้มีกองไม่ได้มี
คือนะตอนเนี้ยเอาแบบเอาแบบจริงๆเลยคือวันนี้สไลด์มาครับ
ใช่ไหมนี่ก็คือกองเดิมติดติดรถมาเลยอ่ะ ถูกไหมฮะ
สไลด์มา
คือรถยังไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เหมือนกับว่ายังไม่ได้จูนเก็บอะไรเลยครับคือรถเมื่อวานเนี้ยไอตัวเนี้ย
อ่า อ่า อ่าฮะ
เพิ่งจะใส่เมื่อวานตอนสี่โมงเย็น
เสาบน
อ่าคือเนี่ยรถมันเพิ่งจะเสร็จเมื่อวานตอนสี่โมง
อ่า
เออผมชอบนะแบบนี้เนาะ
เย็นแล้วพอดีมันมีงานวันนี้ก็เลยมาก่อน
อ่าฮะ
ก็เดี๋ยววันนี้จบงานก็เอากลับไปที่อู่เอาไปเก็บรายละเอียดอีกนิดๆหน่อย
ครับ
อ่าฮะ
อ้าว
ๆแต่รับประกันว่าขับได้ครับ
เออว่ะ
กี่ม้ากี่ม้า
ทำไมอ่ะ
เออมันดูแคะ
ก็ยังยังไม่ได้จูนยังไม่ได้อะไรเลยครับ
อะไรวะ
เหมือนเจ้าของ
ยังไม่ได้จูนอะไรเลย
อ่ายังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
เดี๋ยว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 
แต่ผมชอบอีกหนึ่งอันแต่เสียงมันจะดังหน่อยเปลือมาดูตรงเนี้ย
ไอ้นี่ผม
เดินขึ้นรถไม่ถึงว่ะ
อ๋อเป็นรถตัวสูงแต่หล่อให้มันดูแคะ
ดูแคะใช่ครับผม
สติกเกอร์สวยนะ
เอาเหรอ
ใช่ครับผม
เรานี่ก็เป็นคนแปลกผู้แปลกคนนะเราเนี่ย
สปอยเลอร์หลัง
เอาไปดูได้ไหมหน่อยได้ไหม
ใช่ครับเชิญครับผม
อันนี้ฝากระโปรงก็เป็นเป็น
สปอยเลอร์หลัง
เป็น
นี่
Kevlar นะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ
คาร์บอนครับใช่
สปอยเลอร์หลังนะครับ
โอเคเข้าไปดูด้านในภายในรถ
ครับ
โอ้โห
เฮ้ยอันนี้ผมขอเลยพี่เอ็ม
ฮะ
อันนี้มันเป็นของซิ่งที่แบบ
น้ำหอมซิ่งของต้องมี
จริงๆ คือใครที่
เก็บ detail มากอ่ะ
เห็นรถซิ่งอ่ะในยุคยุคหนึ่งอันนี้ผมไม่รู้ว่าสมัยนี้ยังนิยมอยู่หรือเปล่านะ
เก็บเก็บ detail มาก เสียงค่อนข้างจะดังนิดนึงนะ
ไอ้กระป๋องหมีชมพูเนี่ย
แต่ต้องบอกเลยว่า
มันต้องมีทุกคัน
มีอยู่
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่
ผมเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่ไหมฮะ
มันจะ
มีอยู่ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างในรถคันนี้มันจะเจาะมันจะไม่เจาะอะไรเลย
จริงเหรอ เออเนี่ยใครสนใจ
คือ
จะไม่เจาะอะไรเลยใช่ไหมครับ
ก็ไปเหมานะ
คือมันจะเข้าตำแหน่งเดิมรูเดิมถ้าเกิดถอดออกแล้วก็
อันนี้บอกเลยขายได้แน่นอน นะฮะสำหรับหมีซิ่งเนี่ย
ประกอบกับเดิมได้ทั้งหมด
แล้วก็คันนี้เป็นเกียร์ออโต้
ก็คือพูดง่ายว่าไม่ได้เจาะเลย
เป็นเกียร์ออโต้
ไม่ได้เจาะอะไรเลยครับ
ถ้านี่เป็นตัวตัวตัว
โอ้โหนี่โคตรเฟี้ยวเลยไม่ได้เจาะ
ครับผม
ไม่เป็นเกียร์เอเป็นตัวแอร์เป็นแบบ
ข้างในสะอาดมาก
อ๋อเป็นดิจิตอลแล้ว
นะครับ
เน้นเน้นดำ
นี่เลยหล่อมากผมชอบอันนี้คือดีไซน์ของอีซูที่ต้องบอกว่าหล่อจริงๆ
เน้นดำใช่ไหมครับ
ครับ
หัวโก้หัวเกียร์ก็หล่อมากแต่ว่าในส่วนของผมอนุญาตขึ้นนิดนึงได้ไหมฮะครับ
โอ้โหกระจงกระจกมีครบ มีครบเลยนะฮะ
นะ ตรงนี้ที่จับก็มีเปลี่ยนเพิ่มเติมนิดหน่อย
สุดยอด
นะครับให้มันดู
T-bar Twin Turbo
ดูมีอะไรมากขึ้นแต่จริงภายในก็ยังคงเดิมๆอยู่นะ
คืออะไร T-bar
เป็นบริษัทที่ผมทำงานครับ
โอ้ยแต่ อะไรตัวนี้ถ้าเป็น
อ๋อเป็นบริษัทที่ทำงานอยู่
ผมก็ชอบ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย
แต่ต้องบอกเลยว่าเราเราชื่นชอบในเรื่องของไอเดียในการทำตกแต่ง
สี คือจริงผมว่าบอกว่าภายในของเจ้าตัวนี้มันดูพรีเมียมมากเลยนะ
ต่างๆนะฮะ ต้องบอกเลยว่าสุดยอดจริงเรื่องของ
พวงมาลัยเออใครที่เคยได้จับ
ดีไซน์ โดยเม้งซัง
ทั้งหมดทั้งสิ้นนี่ก็เม้งสั่งครับเป็นคนจัดการมาทั้งหมดครับ
เม้งซังเป็นคนจัดให้เพราะฉะนั้นวันนี้คือบอกเลยว่า
คิวดี
มาอีกหนึ่งหนึ่งวันที่เรียกว่าของจี๊ด
กว่าบาท
หนึ่งเดียวในโลกที่มีอินเตอร์อยู่ใต้ท้อง
ถูกต้องครับ
ครับ
ต้องบอกเลยว่า
แต่
โคตรโคตรไม่ธรรมดา
ถูกต้องครับ
ดังนั้นใช้สบายที่จะมี
อันนี้โหดไปปะ
multifunction ต่างๆ
ก็
คุณก็สามารถใช้ได้มี cruise control
ใจจริงผมอยากจะให้มันเป็นประมาณนั้นเลยครับ
อ่ะฮะ
มีเปิดปิดเสียงรับ
ให้เป็นประมาณนี้เลย
ใช่ก็คือผมต้องการที่แบบเราลงทุนไปแล้วเราก็ไม่อยากให้มันเหมือนคนอื่นเราก็ต้องแบบให้มันแปลกให้มันแหวกไป
โทรศัพท์วางโทรศัพท์ ตรงนี้ได้หมดเลย นะครับถ้าเกิดใครยังชอบความสบายๆอยู่
ให้แหวกไปเลย
อ่าใช่ครับ
ก็ถือเป็นไอเดียที่ดีนะครับสปอนเซอร์ติดรถ
บางคนอาจจะถามว่าแล้วอินเตอร์มันจะไม่ร้อนเหรอ
ได้เลยนะจ๊ะอ้าว
คืออินเตอร์อ่ะมันมีตัวรับลม
ขอบคุณมากเลยนะครับ
อยู่แล้ว
คือตัวรับลมเข้าหาอินเตอร์
ขอบคุณนะครับหมายเลขสี่ของ
อ๋อมีตัวดัก
อ่าตัวดักขึ้นหาอินเตอร์และข้างบนมันก็จะมีน้ำแอร์ลงไปเลี้ยง
เราขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ้าวมาต่อพี่เอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีน้ำแอร์
ผมบอกตรงนะบอกอะไรเดี๋ยวเขาเรียก
อ่าน้ำแอร์ลงไปเลี้ยงอินเตอร์ครับ
มีน้ำแอร์ลงไปเลี้ยงอินเตอร์อีกทีหนึ่ง
ครับ
ผมบอกตรงนะครับ
เป็นอินเตอร์น้ำเหรอ
ครับผม
เป็นอินเตอร์ลมเนี่ยครับ
คือน้ำหอมเหมือนคุยคุณเอามาคุย
อ๋อแต่มีน้ำแอร์ที่
คือน้ำแอร์ลงไปเลี้ยงเลี้ยงเหมือนกับว่า
กันได้เลยเหรอทำไมอ่ะ มันเป็น
เย็นเย็น
ช่วยให้มันเย็นขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง
ของซิ่งโอ้โห
อ๋อให้มันเย็นเย็นลงไปโอ้โหนี่สุดยอดไอเดียเลยนะเนี่ย
คุณนี่มันสุดยอดจริงๆคุณเขา นี่คุณดูผมตรงนี้ดีกว่า
ของพี่เม้งเองครับพี่เม้งเป็นคนออกแบบคิดค้น
เป็นคนดีไซน์ให้เลยใช่ไหม
นี่
ใช่ครับ
ในสายแดก
เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม
คุณกำลังจะบอกว่ากระป๋องน้ำหอมอย่างนี้มันของ
ดีไซน์แบบนี้น่าจะเป็นคันเดียว
basic
คือคันนี้
เด็ก
เขาเรียกว่าเบบี้เกินไป
เป็นคันแรกคันเดียวสองพันยี่สิบ ของเม้งทางเม้งสั่งครับคันแรกเลย
นี่ เบบี้ต้องขึ้นอะไร
คันแรกเลย
ครับ
สวีเดน
เพราะฉะนั้น
แบบนี้เดี๋ยวดูยังไง
วันนี้เราแค่อยากพามาดูนิดเดียว
อันนี้ของจริงแน่นอน
นิดเดียวจริงว่า
รับประกันได้สตาร์ทฟังเสียงเครื่องบึ้มบั้มซัมเบ้
เฮ้ย หาดูยากขนาดนี้จะเป็นยังไง
เรื่องจริงบึ้มบั้มเลยนะซัมเบ้เลย
เพราะ ไม่มีใครทำแน่นอน
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณรถมากเลยครับ
จริงเหรออันนี้
ครับ
มาจากไหนนะ
คือสายซิ่งตัวจริงครับครับผม
มาจากเราขวัญกาญจนบุรีครับ
เชิญครับ
ๆแนะนำตัว
กาญจนบุรี
ครับ
หน่อยชื่ออะไรครับ
มาจากการเลย
พี่อาร์ม
ครับ
โทษนะ
พี่อาร์มมาจากไหนครับ
เดี๋ยวนะ
เอ่ออันนี้โซ่หรือสร้อยฮะดูนะครับโซ่หรือสร้อยฮะดู
คุณจะไปขู่เขาทำไม
อันนี้เลยเดี๋ยวเอาไว้จำนำไปปลายพี่เม้ง
คุณจะไปขู่เขาทำไม
อ๋อนี่ไว้จำนำเพราะฉะนั้นวัน
ครับผม
อ่ะพี่อาร์ม
นี้เราต้องขอบคุณเพื่อนๆชาวไทยเรสซิ่งที่เข้ามากดไลค์กดแชร์
พี่อาร์มมาจาก บางนาเหรอครับโอเคครับ
แล้วก็พามาดูของแปลกวันนี้ต้องขอบคุณคุณรถมากเลยครับ
รถคันนี้ ของ
ครับ
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเราไปเยี่ยมเยียนกันถึงกาญจนบุรี
ไฮ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
เดอร์
ครับ
อย่าลืมฮะเพื่อนๆชาวไทยเรสซิ่งฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะเพราะมีอะไร
อะไรยังไง พี่เหลาออกมา
ตรง
เด็ดๆเจ๋งๆเราจะแอบเอามาให้ดูเดี๋ยวนี้เวลานี้ดีที่สุดก็กดไลค์
ครับผม
ทำจากไหนเหลาเต๊ะ
กดแชร์กด subscribe หรือว่ากดเห็นก่อน see first เพราะว่างั้นเดี๋ยวโดนปิดกั้นฮะไปละสวัสดีครับ
อู่นี้เนี่ยผมมี ผมกับเขาเคยมีแผลกันอยู่
คือยังไง
เขามีรถซิ่งหนึ่งคันเป็น All New
ครับ
นะครับแล้ววันนั้นเนี่ยผมไปไลฟ์ที่อู่ของเบียร์อาลาด
ครับ
ผมก็ไปเล่นท่อเขาจุยกระจายมาแล้ว
ทำไม
เรื่องจริงลองถามก็ดู
ทำไม